คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ฟังทางนี้
ครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้นะฮะผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Aprica Optia Cushion Grace นะครับคุณแม่ตัวนี้เป็น model year 2022 แล้วนะครับคุณแม่ ตัว Optia Cushion Grace นะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะจะมีโช้คอยู่ 2 จุดนะครับคุณแม่มีทั้งโช้คอยู่ที่ล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโช้คอยู่ที่เบาะในตัวนะครับ ตัว Optia จะต้องมีโช้คที่เบาะนะครับคุณแม่ตัวนี้ตัวท็อปเรือธง แล้วตัว Optia Cushion Grace ใช่ไหมครับ ก็จะมีหลังคาครับคุณแม่ หลังคาของ Optia Cushion Grace สามารถกัน UV ได้ 99.99%สามารถคุมได้จนมิดนะฮะ มีหน้าต่าง 2 อัน เป็นผ้า 2 ชั้นนะฮะ กันละอองน้ำได้ และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นมือจับหนังที่ให้ความนุ่มเป็นพิเศษนะฮะ มีลายหนังชัดเจนนะครับ สัมผัสแล้วรู้สึกพรีเมียมนะฮะ ร้านเรานะฮะยังจัดโปรโมชั่น shock price อีกในหลาย ๆ รุ่นนะครับคุณแม่ คุณแม่สามารถติดตามดูจากในเพจ หรือในเว็บไซต์ของทางร้านได้อีกทีนะฮะ